ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน โอ้ Fundamental Paper Education นี่มันอะไรกันนะป๋าต้องดูจริงๆเหรอ เนี่ยคือดูแบบป๋าลองไป research มานะ คลิปที่ยาวที่สุดของมันเนี่ยก็คือ สี่ นาที สิบสอง วินาที ซึ่งมันมีเพลง Basics in Behavior อยู่นะครับ ซึ่งป๋าก็บอกไปแล้วว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่น้องๆก็บอกว่าปิดเพลงไปเลยป๋าปิดเพลงไปเลย หรือไม่ก็เอาเพลงอื่นเข้ามาแทนที่นะ อ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน มันขนาดว่าต้องให้ป๋าดูให้ได้เลยใช่ไหมอ่ะจัดไปนะ เดี๋ยวป๋าหาเพลงอื่นที่มันไม่มีลิขสิทธิ์เข้ามาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปที่ป๋า react อยู่อ่ะป๋าจะฟังเพลงปกติของเขานะ แต่สิ่งที่ทุกคนจะได้ยินเนี่ยในคลิปเนี่ยจะเป็นเพลงอื่นที่ป๋านำมาใส่ในขั้นตอนของการตัดต่อนะครับ แต่ก็นะโอ้โหมีติดมีติดอยู่คำเดียวจริงๆ น่ารักใสๆนี่คำว่าน่ารักใสๆนี่ Happy Tree Friends ลอยลอยเข้ามาเลยทุกคนมันจะน่ารักใสๆแบบ Happy Tree Friends ไหม ไปดู อ่า Basics in Behavior ก็คือชื่อเพลงนะครับ Warning Blood and Gore มาอีกแล้ว <laughs> น่ารักใสๆอีกแล้ว เออเพลงมันน่ารักดีนะ นี่คือใคร คุณครูอยู่ในห้องเรียน อุ้ย ไอพวกบูลลี่ ไม่ใช่ละ ทำไม คืออะไรอ่ะ ทำไมครูโหด อ๋อสอบได้ F น่ารักใสๆอีกแล้ว น่ารักใสๆอีกแล้ว โอ้โหทุกคน ไม่ใช่แล้ว โรงเรียนนี้คือถ้าเกิดได้เกรด F คือตุย โอ้บ้าจริง ใครจะไปเรียนก็ไปเลยป๋าไม่ไป ป๋าไม่ไปเรียนโรงเรียนนี้แน่นอน <laughs> อลิสนี่คือใคร อ๋อ อลิส room ห้องของอลิส อ้าว น้องตาเดียวได้เกรด F ชิบเป่งแล้วไง เฮ้ย โอ้ครู ครู ทำไมครูมันโหดจังวะ ว้ายโดนดักแล้ว ไม่ ใครมาช่วยน่ะ มีคนมาช่วยน้องตาเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันไม่ต้องภาพสีก็ได้มั้ง วาย มันเป็นปีศาจเหรอ รอดไหมนะน้องตาเดียว <laughs> ทุกคนครับคำว่าน่ารักใสๆนี่ ป๋าจะ เก็บคำนี้ไว้ในสมองของป๋าเป็นอย่างดีเลยว่าถ้าเกิดเจอคำว่าน่ารักใสๆนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีการเลือดตกยางออกกันแน่นอนนะครับผมเฮ้ย ไม่ทำไมน้องทำกับป๋าแบบนี้คือถ้าถ้าไม่นับว่ามันรุนแรงเนี่ยป๋าก็ว่าแอนิเมชันมันก็เป็นแอนิเมชันสองมิติที่อ๋อแปลกใหม่ดีนะครับไม่เคยเห็นสไตล์นี้มาก่อนนะสไตล์เนี้ยแบบแบบแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสไตล์อะไรก็ไม่รู้นะแต่ป๋าว่ามันน่าสนใจดี <laughs> โดนทุกคนต้มซะเละอีกแล้วนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยทุกคนนี่แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ